One two. ตอนนี้ขอให้รับเข้ามาให้มันอุ่นๆมีความสุขหน่อยได้ไหมรับให้มันมาเหมือนอบอุ่นหน่อยครับห้องที่ 46 อ่ะทำเป็ดเข้ามาใช่ไหมปาดาดาทำเป็ดกับฮอนเข้ามาใช่ไหมครับฟุตเน็ตใช่ไหมปิ๊กด้วยฟุตปิ๊กเข้ามา นะครับปาดาดัมปอมโลบัสเข้ามาให้มันอบอุ่นเหมือนนิดหน่อยนึกออกไหม นะครับลองดูครับ 46 46ครับ46นับ เปียเข้ามาด้วยนะครับ เอา45เลยดีกว่า45ครับ45เข้ามาทบนเข้ามาก่อนนะใช่ไหม45ใช่ไหมครับอบอุ่นนะปอ ปอ ปออบอุ่นเลยอย่าเน้นนะครับห้องที่45ทั้งหมด 1 2 3 4เดี๋ยว ขอฟังโลบัสหน่อยขอฟังโลบัสหน่อยโลบัสอย่างเดียวโลบัสอย่างเดียวนะครับห้องที่45นะครับนะโลบัส45ใครที่ไม่มี45รับเข้า46ให้ดีนะ one 45นะครับ one two three four ระวังใครตะกี้ใครไม่รู้แมนหรือว่าเจ็บๆมาได้ เนี่ยระวังหน่อยเอาใหม่3 3 4โตเกียวระวังหายใจเยอะ โอเค อันนี้ทำเป็นหนึ่งไม่ใช่ทำเป็นหนึ่งทรอมโบน1กับ2ระวังตรงนี้ เห็นไหมครับตะกี้ตรงที่เราเล่นป้าฮาปามัน จำได้ไหมโดทีลา ใช่ไหมครับ ระวัง มันกระโดดขึ้นมาเองมันปาปาปา ตัว ดามันกระโดดขึ้นมาเกินไปอ่ะมันตกใจหน่อยระวังหน่อยเอาใหม่ครับ control ให้ดีครับ sound นี้ต้องขออุ่นๆเลยที่เดิมว่า โลบัสไม่ใช่โลทรอมโบนระวังด้วย เล่นในเบสระวังหน่อย one two three four ให้ต่อเนื่องให้เสียงต่อเนื่องครับสเลอ ระวังทรอมโบน1 2ต่อกันมา โอเค นี่ มันมีเสียงวักมากเกินทูบาระวังนิดนึง มันมีเสียงวักเยอะไปอ่ะหยุดนานลากเสียงให้ยาวกว่านี้หน่อยให้ครบหน่อย นึกออกไหมครับไม่งั้นมันชัดเลยปา ไม่เอาเข้าใจนะอีกรอบหนึ่งฮอนหวานนี่ฮอนที่เดิมครับที่เดิม ที่เดิม ทำเป็ด3ดูไว้นะครับห้องที่47ทำเป็ด3เล่นชัดนะครับ นะ ว่าที่เดิม one two three ฮอนเข้ามาด้วยนะ one two three four อย่ารีบอย่ารีบทูบาอย่ารีบ